จักรพรรดิถังเสวียนจง ฮ่องเต้ที่นำความรุ่งเรืองและเสื่อมมาสู่แผ่นดิน ในรัชกาลของพระจักรพรรดิถังเสวียนจง ครองราชย์เมื่อพ.ศ. 1255 ถึง 99 ราชวงศ์ถังด้วยมีความเจริญรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่จนเป็นที่ยกย่องกันว่า นี้คือยุคทองของราชวงศ์ถัง แต่ชีวิตของจักรพรรดิพระองค์นี้ ระหกระเหินเอาการเลยทีเดียว ในลักษณะที่ว่า ด้นร้าย กลางรุ่ง ปลายล่ม จักรพรรดิถังเสวียนจง พ.ศ. 1228 1 ถึง 1305 ทรงเป็นพระราชนัดดาของพระนางบูเช็กเทียน ที่ไม่เคยลงรอยกัน เพราะพระนางทรงกุมอำนาจของราชวงศ์ถังไว้ทั้งหมด ชีวิตวัยเด็กของวัยเยาว์ของพระองค์ที่เติบโตขึ้น มาท่ามกลางราชตระกูล ตกต่ำ ขณะที่เจ้าชายหลายพระองค์ ที่ได้รับการสถาปนาเป็นจักรพรรดิหุ่นเชิดของพระนาง แต่จักรพรรดิถังเสวียนจง กลับเลือกใช้เวลาในช่วง 20 ปีแรกของชีวิตด้วยขัตติยมานะทรงตั้งใจศึกษาศิลปวิทยาอย่างจริงจัง ทำให้ทรงเชี่ยวชาญทั้งบุญโบ พ.ศ. 1248 พระนางบูเช็กเทียนสวรรคต ราชสำนักเกิดการแย่งชิงอำนาจระหว่าง กลุ่มของอุ้ย ปุยฮองเฮา มเหสีของจักรพรรดิ ถังจงจง กลับกลุ่มของเจ้าหญิงไท่ผิง พระธิดาของบูเช็กเทียนที่ร่วมมือ จักรพรรดิถังเสวียนจง จนเป็นฝ่ายที่ได้ชัยชนะในที่สุด และได้เชิญพระราชบิดาของจักรพรรดิถังเสวียนจงขึ้นครองราชย์ในพ.ศ. 1253 ทรงพระนามว่าถัง ยุยจง แต่ภายหลังจักรพรรดิถังเสวียนจงกับเจ้าหญิงไท่ผิงเกิดความขัดแย้ง และแย่งชิงอำนาจกันอย่างรุนแรงก่อนที่จะจบลงด้วยฝ่ายของเจ้าหญิงทั้งหมดถูกกำจัด จักรพรรดิถังเสวียนจงเสวยราชย์ในปีพ.ศ. 1255 หลังปราบดาภิเษก มีอำนาจเต็มที่ใช้ชื่อศักราชประจักษ์ราชการว่า เสียนเทียน พ.ศ. 1256 ทรงตั้งชื่อศักราชเป็น ไข่หยวน ซึ่งใช้สืบมาจนถึงพ.ศ. 1284 นับว่าเป็นยุคทองในราชการและใช้ชื่อศักราชเทียนเป้าในช่วงพ.ศ. 1285 ถึง 1299 ใน3 ปีแรกจักรพรรดิถังเสวียนจงทรงปกครองบ้านเมืองด้วยอุตสาหวิริยะ บ้านเมืองจึงเจริญรุ่งเรืองสงบสุข ราชสำนักมั่งคั่งประชาชนสมบูรณ์พูนสุข ศิลปวิทยาการก้าวหน้าตลอดระยะเวลา 29 ปีแห่งศักราชไข หยวน จนมีคำสรรเสริญว่าสันติสุขแห่งไขหยวน มหานครฉางอานเป็นศูนย์กลางการค้าที่รุ่งเรืองที่สุดในโลก รวมทั้งเส้นทางสายใหม่ จากฉางอานไปเอเชียกลาง แต่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งก็กลายเป็นดาบสองคม ที่ทำให้จักรพรรดิถังเสวียนจง ทรงใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยราชสำนักฝ่ายในของพระองค์มีสนมกำนันถึง 40,000 กว่าคน ซึ่งในจำนวนนั้นมีหยางกุ้ยเฟย1 ใน 4 หญิงงามของจีนร่วมอยู่ด้วย หยางกุ้ยเฟยเกิด ที่เมือง เฉิงตู้มณฑลเสฉวน เมื่อพ.ศ. 1262 กำพร้าบิดาแต่เด็ก จึงไปอาศัยอยู่กับอาด้วยความงามของเธอเมื่ออายุประมาณ16 ปี อาของเธอนำไปถวายเป็นชายาของโซ่อ๋องพระราชโอรสองค์ที่18ของ จักรพรรดิถังเสวียนจง ต่อมาจักรพรรดิถังเสวียนจงได้ข่าวว่าชายาของโซ่อ๋องงดงามจึงมีรับสั่งให้พานางมาเข้าเฝ้า จักรพรรดิถังเสวียนจงจึงตะลึงในความงามของนาง ถึงกับตรัสขอจากพระราชโอรสโดยพระราชทานตำแหน่งรัชทายาท ให้เป็นการแลกเปลี่ยน หากสุดท้ายก็ไม่ได้รีบการสถาปนาจริงๆ ส่วนหยางกุ้ยเฟยนั้น จักรพรรดิถังเสวียนจงให้นางออกบวชเป็นนักพรตอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนจะสึกมาถวายตัว จักรพรรดิถังเสวียนจงทรงเปลี่ยนจากฮ่องเต้ที่ดีมาเป็นฮ่องเต้เจ้าสำราญเสียแล้ว พ.ศ. 1288 จักรพรรดิถังเสวียนจงมีพระชนมายุ 60 ปี หยางกุ้ยเฟยมีอายุ 26 ปี แต่ได้รับการสถาปนาเป็นหยางกุ้ยเฟย แต่พระราชทานเกียรติและเครื่องประกอบยศเสมอด้วยฮองเฮาทุกประการ ความรุ่งเรืองของหยางกุ้ยเฟยทำให้ญาติพี่น้องพลอยได้ดิบได้ดีกันทั่วหน้า จนนำไปสู่การเล่นพรรคเล่นพวกและโกงกิน โดยสองขุนนางกังฉินสำคัญคือ อันลู่ซาน บุตรบุญธรรมของหยางกุ้ยเฟย และหยางก๋อจง ลูกพี่ลูกน้องของหยางกุ้ยเฟย ที่ต่างเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง เกิดความขัดแย้งกันรุนแรง ทำให้เกิดอันลู่ซาน ซึ่งเป็นผู้ว่าการทหารแห่งเหอตงก่อกบฏ ยกทัพเข้าประชิดกรุงฉางอานเมืองหลวง จักรพรรดิถังเสวียนจงและพระญาติพระวงศ์เสด็จหนีไปเมืองเชิงตู มณฑลเสฉวน โดยมีกองทหารรักษา พระองค์คุมกัน ครั้นถึงมาเว่ยป๋อ ในมณฑลซานซี กองทหารไม่ยอมเดินทางต่อ พร้อมใจกันจับหยางก๋อจงฆ่าทิ้ง และยื่นคำขาดต่อจักรพรรดิถังเสวียนจง ให้ประหารหยางกุ้ยเฟยในฐานะตัวการที่ให้ราชบัลลังก์ถังล่มสลาย ซึ่งสร้างความลำบากพระทัยแก่จักรพรรดิถังเสวียนจงอย่างมาก สุดท้ายขันทีคนสนิทของถังเสวียนจง เข้าไปทูลหวาดล้อม พระองค์จึงตัดสินพระทัยพระราชทานแพรขาวให้แก่นาง หยางกุ้ยเฟยถูกบังคับให้ผูกคอตายที่ต้นสาลี่ ในอารามแห่งนี้ใกล้ที่กองทัพแวะพักแรม จักรพรรดิถังเสวียนจงทรงเศร้าโศกอย่างมาก ในที่สุดก็ทรงสละราชสมบัติให้พระราชโอรสขึ้นครองราชย์แทนในพ.ศ. 1299 ก็จบลงไปแล้วนะครับ เรื่องราวของ จักรพรรดิถังเสวียนจง ฮ่องเต้ที่นำความรุ่งเรืองมาแก่ราชวงศ์ถัง และก็ นำความเสื่อมมาสู่แก่ราชวงศ์ถังเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณครับ